นะตำรวจนะครับ ซึ่งทานดีอย่างต่อเนื่องหลายกล่องนะครับ ก็เลยจะขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นวิทยาทาน ก่อนหน้านู้นคุณน้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรบ้างครับ
ปวดเอว
ปวดเอว
ร้าวลงขา
ร้าวลงขาเลย
แล้วก็เป็นน่าจะเป็นเกาต์ด้วย
เป็นเกาต์ด้วย ครับผม
แล้วก็กินตัวนี้มาประมาณ 4 ถึง 5
4 ถึง 5 กระปุกละ
5 กระปุก
ครับผม เป็นยังไงบ้าง
ว่ามันเกาต์มันยุบลง
เกาต์ยุบลง
อาการปวดก็ทุเลา
ครับผม
ตอนนี้ก็มันขาดยา 4-5 วันแล้ว
ขาด 4-5 วันเนื่องจากคุณสนองไปเที่ยว
รู้สึกว่ามันจะเกิดอาการชาขึ้นอีก
โอ้ ครับผม ครับ พอกลับมาก็ต้องรีบกลับมาซื้อ X1 เลยเนาะคุณน้าเนาะ
เพราะว่ามันอายุมันเยอะมีแต่ตัวเสื่อมๆ
ครับผม ครับผม
ในร่างกาย
ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแล
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ซึ่งน้าเองก็คงประทับใจแหละ ไม่งั้นคงไม่ทานต่อเนื่องใช่ไหมครับคุณน้าครับ ครับผมเนาะ ใครที่เป็นปวดตามร่างกาย เกาต์ ชาใช่ไหมคุณน้า
ครับ
ชา อย่าเชื่อ
หมอนรองกระดูกนี่แหละ
หมอนรองกระดูกนะครับ อย่าเชื่อครับ X1 เราสามารถช่วยได้นะครับคุณน้าครับ ครับผม ขอบพระคุณมากครับผม ครับ ครับ